พาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งประเด็นนะคะเมื่อวานนี้เรียกว่าโลกโซเชียลโลกออนไลน์แบบ
ครับ
ร้อนฉ่าเลยพี่หนุ่มหลังจากที่เพจท่านเป่า
เพราะ
จู่ๆเนี่ยก็มาเปิดประเด็นบอกเตรียมเปิดเรื่องใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงเชื่อว่าตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายจนถึงเช้าวันนี้หลายคนที่ติดตามอยากจะรู้แล้วว่าดาราตัวแม่เป็นใครเพราะว่ากลายไปเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าไปชักชวนคนเนี่ยให้มาลงทุนเรียกว่าลงทุนแล้วก็อ้างว่าได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเป็นเงินปันผลชักชวนคนใกล้ชิดชักชวนเพื่อนสนิทคนในวงการหลักตั้งแต่สิบล้านถึงร้อยล้านมูลค่าความเสียหายพุ่งไปกว่าสี่ร้อยล้านบาทแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ชักชวนให้ลงทุนพอถึงเวลากลับผิดนัดชำระหนี้มีการเปิดหลายประเด็นนะคะบอกว่าการที่ชักชวนการลงทุนในครั้งนี้เนี่ยบางคนได้รับผลกระทบหนักเป็นดาราชื่อดังบอกเงินที่เก็บมาหาได้จากงานแสดงหายวับไปกับตาและเพื่อนร่วมแก๊งรวมไปถึงคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกันกำลังเตรียมหลักฐานเดินหน้าแจ้งความเพราะก่อนหน้านี้เคยพูดคุยกันแล้วเคลียร์กันหลังบ้านแล้วแต่ไม่สำเร็จคนก็เดากันไปต่างๆนานาดูจากรูปเงาดำๆนี้
อ๋อ ครับ อืม
ดาราตัวแม่จะเป็นใครอย่างไร
คือคนนี้เลยเหรอครับ?
เขาว่ากันว่าเป็นเงาแต่ว่าไม่ใช่คนนี้นะเพราะว่าคนก็ไปเดากันเยอะแยะมากมาย
อา ครับ
อาจจะเป็นรูปที่สร้างขึ้นมาอันนี้เราก็ขออนุญาตเป็นการตั้งข้อสังเกตก่อน
อันนี้รู้หรือยังครับ นอหนู
ตอนนี้ยัง
ยังเหรอครับ?
ยังค่ะตอนแรกเปิดมาบอกเป็นแก๊งนางฟ้าคนก็ไปลื้อเลยแก๊งนางฟ้ามีอยู่แก๊งเดียวในวงการบันเทิง
อืม ครับ
และเงาเนี่ยก็ไปละไม้คล้ายกับวีเจท่านหนึ่ง
อา
เขาก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่เขา
คือวีเจวุ้นเส้นตอนแรกเขาลือกัน
วีเจวุ้นเส้น
เจ้าตัวก็เลยออกมาโพสต์นะครับ
เขาลือกัน ไม่ใช่ยืนยันว่าไม่ใช่วีเจวุ้นเส้นนะเจ้าตัวบอกไม่เคยเลยที่จะไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของการลงทุนเรื่องของเงินเรื่องของเงินต่างๆหลังจากนั้นมานะคะ
คนแรกปฏิเสธแล้ว
ปฏิเสธเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าใครแชร์ไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องดำเนินคดีนะ
ถัดมา อา
หลังจากนั้นเพจคุณสรยุทธ์ใบ้มาตัวนอนหนูตัวเป้งๆตัวใหญ่ๆ
อื
คนก็เอ๊ะนอนหนู
ม แก๊งนางฟ้านอหนู
ก็มี
มีด้วยเหรอ?
มีค่ะในแก๊งนางฟ้าก็มีนอหนูเหมือนกันแต่ไม่ยังไม่ได้ระบุนะเป็นใครแต่อย่างใดแต่เมื่อวานนี้ขออนุญาตหยิบยกมาจากรายการแฉของคุณมดดำ
ครับ อืม
มีเพื่อนสนิทของเขาว่าเป็นแก๊งนางฟ้าคือคุณดาด้าวีเจดาด้าก็บอกว่าเฮ้ยคนที่ไปรือกันไปเนี่ยไปคอมเมนต์ต่างๆนานาเนี่ยว่าเป็นคนคนนี้อ่ะชื่อนอหนูสองตัวเนี่ยไม่ใช่นะเพราะเท่าที่รู้จักเขาก็ระบุนะระบุชื่อมาจากคุณดาด้าพูดมาว่าถ้าบอกว่าเป็นคุณนานาในแก๊งนางฟ้าเนี่ยถ้าความส่วนตัวของคุณดาด้าบอกตัวเองเนี่ยรู้จักนานาดีและก็ไม่เคยมีการพูดถึงการระดมทุนไม่เคยมีการพูดถึงเรื่องของธุรกิจแล้วก็ยังเล่าให้ฟังว่าก่อนที่มันจะมีข่าวบานปลายเนี่ยคุณนานาเคยโทรมาปรึกษาบอกมีคนเอาเรื่องนี้ไอ้เรื่องหนี้สามร้อย
ครับ
สี่ร้อยล้านมาเมาส์ถึงหู ยังงงเลยว่าใครปล่อยข่าวเพราะเพื่อนสนิทกลุ่มนี้ไม่เคยมีการระดมทุนไม่เคยรับข้อเสนอการลงทุนจากคุณนานาเลยสักครั้งคือก่อนหน้านี้เขามีประเด็นเรื่องของการจัดคอนเสิร์ต
อืม
แล้วก็เรื่องของการจัดบาสเกตบอลด้วย
ครับ
เจ้าตัวก็บอกว่านั่นมันเป็นเงินของเขาทั้งนั้นเลยไม่มีการระดมทุนคุณมดดำก็พยายามจะถามว่าแล้วเรื่องของการนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ล่ะอันนี้คุณดาด้าก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาพูดเองก็แล้วกัน
อืม
ล่าสุดนะคะก็มีภาพเป็นแชทไลน์ในการพูดคุยกันระหว่างกลุ่มเพื่อนที่คุณมดดำคุณดาด้าเนี่ยเปิดเผยเมื่อวานนี้บอกว่าเป็นไลน์จากคุณนานาไรบินาและก็ระบุแบบนี้ค่ะบอกว่าไม่ว่าจะได้ยินอะไรมาหรือยังไม่ได้ยินอะไรมาอยากให้ฟังจากปากนะอันนี้คือข้อความในแชทไลน์ที่คุณนานาเนี่ยส่งให้กับเพื่อนเขา
อืม ครับ
นะก็ถูกเปิดเผยแล้วก็ตัวล่าสุดนี้เนี่ยนะคะทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะก็ออกมาเปิดประเด็นเรื่องนี้บอกว่าในสิ่งที่คุณดาด้าพูดออกไปเนี่ยมันคือมุมของคุณดาด้ากับคุณนานากับตัวดาด้าเองนานาไม่เคยมายืมเงินแต่คุณดาด้าบอกคุณหนุ่มกรรชัยมาคำหนึ่งว่าส่วนอื่นๆให้เจ้าตัวเขามาพูดเอง
อืม อื
ตอนนี้คนก็เลยรออาจจะเอาโอเคตั้งสมมุติฐานเป็นข้อสังเกตเพราะว่าในกลุ่มของแก๊งนางฟ้าเนี่ยมันมีการ
ม อืม อืม
unfollow ไอ จี เกิดขึ้น
Unfollow ใครครับ
นอนหนูนอนหนูนี่แหละอ่าเกิดขึ้นคนก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้ อ้อ เหรอ นี่ในฐานะที่อยู่วงการบันเทิงก็เลยมอบข่าวนี้ ให้ ให้คุณม้วยเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ผมก็ฟังไปด้วยเหมือนกันนะ
อ่า
ด้วยความตามแบบปะติดปะต่อดูจากเพจท่านเปานี่แหละเอ๊ะ
ค่ะ
คืออะไร
อืม
เยายไปนั่นคือใครเนาะ แล้วเขาทำอะไรเนาะ
ค่ะ
มีธุรกิจอะไรหรือเปล่าอ๋อ
ใช่
มีการระดมทุน
มีการรวมทุนแล้วบอกว่าเดี๋ยวแลกเป็นเงินปันผลซึ่งในวงการบันเทิงไม่ได้ได้จริงวงการบันเทิงครั้งหนึ่งมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วแต่ไม่ใช่กับคนคนนี้นะ
อืม แต่ไม่ได้ได้จริง อา ครับ
เอ่อเขาก็บอกว่าคนในวงการบันเทิงหลายคนเนี่ยเสียเงินไปเยอะเพราะว่าความไว้ใจความสนิท
อืม
ส่วนจะเป็นตัวละครที่ถูกเปิดมาล่าสุดนี้หรือเปล่าเนี่ยรอเจ้าตัวเพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวจะขอออกมาพูดเอง
อืม
เพราะเรื่องมันเริ่มจะบานปลายไปกันใหญ่แล้ว
ครับ ครับ
ในกลุ่มผู้เสียหายเขาก็เตรียมเรื่องของการดำเนินคดีด้วยนะ
เอาละครับ
จากเรื่องของสะเทือนวงการบันเทิงนะคะ
ครับของการประสานงานเพื่อที่จะนำช้างพลายประตูผาและก็พลายศรีนรงค์ที่อยู่ที่ศรีลังกาเนี่ยมีโอกาสจะกลับไทยได้หรือไม่ก็ต้องติดตามกันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้คุณสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้การต้อนรับนางเอทิริสิงเหอารัจจินะครับ ท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทยเพื่อได้มีการประชุมความร่วมมือถึงความเหมาะสมที่สุดที่จะขอให้ช้างสองเชือกก็คือพลายประตูผาพลายศรีนรงค์นะครับได้กลับประเทศไทยนะครับ ต้อง ยอมรับนะครับว่าการหารือครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประสานงานดำเนินงานอย่างรอบคอบโดยคำนึงถึงความสัมพันธ์อดีตระหว่างไทยกับศรีลังกาซึ่งมีมากว่า เจ็ดสิบ ปี แล้วก็เคารพต่อประเพณีวัฒนธรรมและก็ความศรัทธาร่วมกันในพระพุทธศาสนาและสวัสดิภาพของช้างนะครับรัฐบาลไทยมีความประสงค์ที่จะนำช้างทั้งสองเชือกกลับสู่ประเทศไทยเพื่อให้ได้กลับมาพักผ่อนอย่างมีชีวิตที่ดีมีความสงบสุขในบั้นปลายณถิ่นกำเนิดนะครับซึ่งคุณสุชาตินะครับก็ยังเปิดเผยว่าในโอกาสอันใกล้นี้ไทยก็จะเข้าเยี่ยมคารวะท่านอนุระกุมาระนะครับซึ่งเป็นท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาในระยะเวลาอันใกล้นี้ด้วยเนี่ยนะครับซึ่งก็จะเป็นแนวทางในการหารือถึงความร่วมมือและก็การดำเนินการเกี่ยวกับช้างไทยนะครับนี่นะฮะโดยภาพรวมนอกจากนี้ประเทศไทยยังมีความยินดีที่จะสนับสนุนการส่งเสริมบทบาทของเด็กเยาวชนในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงตามข้อมติของศรีลังกาที่ร้องขอให้ไทยร่วมสนับสนุนในการประชุมสมัชชาสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ที่กรุงไนโรบีประเทศเคนยาด้วยนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่พูดคุยกันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าเดี๋ยวทางท่านรัฐมนตรีนะฮะท่านรองนายกก็จะเดินทางไปที่ศรีลังกาเพื่อไปนำเรียนพูดคุยกับท่านประธานาธิบดีศรีลังกาอีกครั้ง
อืม
นะครับ
นะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นการแสดงเจตจำนงแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับถึงแนวทาง
นะส่วนความคืบหน้านะคะก็ยังคงติดตามอย่างต่อเนื่องแน่นอนว่าพอไปถึงแล้วก็ต้องมีเรื่องของการตรวจสุขภาพนะเรื่องของช้างด้วย
นะฮะ ครับ อืม
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์